นี่นี่ตัวนี้แหละครับพี่น้อง ที่ว่ามันตีเขาเนาะนี่รุ่นเดียวกันมันหมดพี่น้องนี่ก็รุ่นหมู่มันนี่ก็รุ่นหมู่มันนี่แหละ นี่รุ่นหมู่มันนี่ตัวเนี่ย ก็รุ่นเดียวเดียวกันพี่น้องนี่ ตัวเนี่ยเนี่ยเก่งสุดจ่าฝูงนี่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 เนี่ยตัวนี้แหละครับพี่น้องนี่ตัวนี้แหละนี่นี่ เนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่แหละบักจ่าฝูงเขาทั้งหมด นี่ยังบ่รวมกันหมดได้พี่น้องนี่ ตัวนี้กับนี่ รุ่นเดียวกันหมดพี่น้องที่มันตี ที่มันตีเขานั่นเนาะ นี่ นั่น รุ่นเดียวกันมันครับไก่มันออกมารุ่นเดียวกันหมดเนาะ มีแต่ตัวแดงๆนะแดงๆนี่ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยรุ่นน้องเขาครับ เนี่ยสามตัวสี่ตัวนี่รุ่นเดียวกันหมด นี่ตัวนี้รุ่นน้องนี่รุ่นเดียวกันมันเนาะ บักนี่คุ้มได้หมดเลยนี่ครับนี่ เนี่ยโตมัน นี่แหละ เนี่ย ซื้อให้มันบักแข้งเลือดพี่น้อง ตีสนะเขาเบิด นี่ จ่าฝูงเนาะตอนนี้ ไก่รุ่นเดียวกันออกมาหมดเลยครับรุ่นนี้ รุ่นที่เป็น พีมันนั่น มันเฒ่าเบิดแล้วเนาะ เฒ่าเบิดแล้ว ตอนนี้มันคุมอยู่ ยามเว้นเนาะมันบ่ค่อยอยู่พี่น้องมันไปหากินทางอื่น เลี้ยงอยู่ทงเนาะมันก็ไปทั่วทีพี่น้อง นี่แหละครับบักจ่าฝูงมันเนี่ย